การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้วางฐานรากไปพัฒนาเมืองไทย
สวัสดีครับ กับผมนายเดชากุศลคลอง ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาบ้านแท่น เอ็กซ์ เอส สังกัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาภูเขียว เอ็ม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอวิสัยทัศน์ในหัวข้อ พี อี เอ Beyond the Future ขยายขอบเขตธุรกิจต่อยอดโอกาส สู่การเป็นองค์กรด้านพลังงานครบวงจรของอนาคต โดยมีแนวคิดดังนี้ หนึ่ง พี อี เอ ต้องมีแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าที่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้ไฟ สอง ต้องมีการจัดการในการใช้พลังงานไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด สาม มีการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงการใช้พลังงานหมุนเวียน เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางพลังงานในระยะยาว ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คล้ายกับการทำกิจกรรม Green Office สี่ มีการนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาประยุกต์ใช้ในระบบควบคุมการจ่ายไฟอัตโนมัติ ระบบวิเคราะห์ข้อมูลและปัญหา ระบบระบุพิกัดจุดเกิดเหตุสถานที่เวลา เพื่อลดระยะเวลาการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องเป็นเวลานาน หรือขจัดปัญหาไฟฟ้าขัดข้องให้หมดไปในอนาคต ห้า ส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานสะอาด เช่น ระบบโซลาร์เซลล์ ระบบรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน หก ให้มีวัสดุอุปกรณ์สำรองเพื่อสับเปลี่ยนทดแทนให้กับผู้ใช้ไฟ ในกรณีอุปกรณ์ผู้ใช้ไฟชำรุดได้ทันท่วงที โดยจัดให้มีผู้รับผิดชอบโดยตรงในการเบิกจ่ายวัสดุที่หน้างาน เจ็ด จัดให้มีวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นไว้จำหน่ายที่หน้างาน เช่น เจ็ดจุดหนึ่ง กรณีการขอใช้ไฟฟ้ารายใหม่ รายย่อย จัดให้มีประมาณการอุปกรณ์เดินสายไฟภายในอาคารสถานที่ พร้อมรับชำระเงินเบ็ดเสร็จที่จุดเดียว มีชุดปฏิบัติงาน ติดตั้งมิเตอร์จนแล้วเสร็จจ่ายไฟได้ เจ็ดจุดสอง กรณีขอติดตั้งหม้อแปลงเฉพาะรายขนาดไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ เค วี ระยะทางไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ เมตร มีวัสดุอุปกรณ์พร้อมที่หน้างาน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ไฟ แปด มีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ มีความพร้อมที่จะให้บริการ แนะนำปรึกษา เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในทันที ตั้งแต่กลุ่มเกษตรกร กลุ่มธุรกิจครัวเรือน กลุ่มกิจการขนาดเล็ก ไปจนถึงภาคอุตสาหกรรม เก้า มีชุดปฏิบัติการบริการหลังการขายที่มีประสิทธิภาพ สามารถวิเคราะห์หาสาเหตุ แก้ไขปัญหาที่ตรงจุดให้กับผู้ใช้ไฟ มีข้อเสนอแนะส่งเสริมธุรกิจต่อยอดของผู้ใช้ไฟ เพื่อสร้างความมั่นใจในการใช้ไฟฟ้ากับ พี อี เอ แบบยั่งยืน สิบ พนักงาน พี อี เอ ทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต รู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ รู้จักสามัคคี มุ่งมั่นนำพาองค์กรให้เจริญก้าวหน้า สู่การเป็นองค์กรด้านพลังงาน แบบครบวงจรของอนาคต ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง และยอมเสียสละเพื่อองค์กร กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ